สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็จะพาพี่น้อง FC ตามต่อแนวทางลาวพัฒนาพ่อแสวงครับผม ครับเลขพ่อแสวงครับเด่นเดินดีไม่มีพลาดครับพี่น้อง ครับถือว่า เลขสูตรของเพิ่นนี่สุดยอดด้วยกันเด้อครับพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็นไทยหรือลาวครับผมครับ เลขลาวพัฒนาครับผมหมดวังหันพอกะ เขาเลขเด่นครับพี่น้องเนาะครับผมไม่พลาดเหมือนเดิมครับจับคู่กะ เฉียดไปครับผม เอาในงวดวันที่5ครับผม5 ธันวาคม66มาตามต่อให้พี่น้อง FC ครับผมลาวพัฒนาพ่อแสวง ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมครับไปรับชมรับฟังเลขลาวพัฒนาพ่อแสวงกันเลยครับ พ่อครับ
ครับ
ครับน้ำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อแสวงครับผม
ครับผม
ครับ
ไป
โอ้เลขเด่นนี่ก็ถือว่าเดินดีครับพ่อเนาะครับ
เดินอยู่แล้วมาดูดอก
ครับเขาซีอยู่ครับ
มันมาสี่สี่สี่ตัว
แม่นอยู่ครับผมลักลอยกับแม่นอยู่เลยงอว่าหันเป็นลักหน่วยเนาะครับ
เออ เออ ลองเบิ่งกันซื้อดอกว่าอันก็ได้มันบ่เข้า
<laughs>
โอ้ซื้อหวยไทยบ่เข้าบ่ซื้อลาวแมวตั้งอยู่
โอ้ ออกเล่าอีก
เออเห็นว่าเลขเด่นเลย901มาบ่รู้ตัววะ
แม่นครับผม
ตกบนเลยเลขแง่
ครับ สูตรนี้ครับ
จับกูเออ บ่รู้เด้ส่วนนี้บ่รู้เด้
ครับ
หวยไทย
สูตร เขาทั้งสองสูตรแล้วพ่อ
เออ
แต่ว่าไอ้สูตรสองเนี่ยมันเขาทั้งบนทั้งล่างเลย
เออ
ครับ
901เขา91พร้อม990พร้อมโอ้
เมียนครับกอดข้อกันมาอีก
ตายตายตายวะ
เอา จังค่อยว่ากันครับพ่อเลขเอาเล่าก่อนครับผม
เออ
แต่ว่าเลขง่ายพอ จักมือสองมือก็ต้องพอเนาะ
เออเอาหมดสม
กินคักๆก่อน
ก็ได้แล้วละเลขเด่นหนึ่งในละ
อ๋อครับ
เพราะแต่ว่าสิหาตัวตัดเท่านั้นเด่น
รอจับคู่
เราจะคูสิ มันออกคำสินตัวกัน04อ่ะ แม่นวะ
เมียนครับผม
เออไปออก04นะ04 05ไหม94 95ไหมเนาะโอ้ยว่า
เฮ้อบอกออมสินก่อน
แล้ว ว่างหลักถืออยู่
ครับ
หัวใหญ่ มันมาถึง97ซื่อๆ
ครับผม เก้าหลักสิบมาแล้ว
เออ
เอามาตามต่อเล่าก่อนครับพี่น้องเนาะ ครับมืออื่น
เราเด่นกับ024ละมันนี้ไม่ใช่หรอก
อ๋อสูตรเด่น
024
024ครับ
สูตรหนึ่งมันได้สูตรที่มัน468มันได้579
579
นี่ก็บุรุษได้เนี่ย
ครับผม
แล้วก็สูตร3นี่ก็012นี่ก็บุรุษได้เนี่ย
012ครับ
สูตร3อ่ะ บุรุษด้วยกัน
ส้น0ส้น2แล้วครับผม01กับสูตร3นี่
จังว่า จับแบบใดสักนิด จับสูตร เอา
ครับ
024จับหา579
ครับผม
024จับ579
ครับ
อันนี้มีศูนย์มาจับหรอกศูนย์
ครับผม
จับสองตัวเดียวเลย
เด่น2บ่พอ
สองตัวเดียวเด่นสองเลย ตัวเดียวมักศูนย์ก็เอาศูนย์ใส่บ่เป็นหยัง
ครับ
เอาเลขมันเด่นอยู่สองเลยตัวนี้เด่นเลย
ตอนนี้เด่น2ครับผม
มี
2
25
25
27
27
29
29ครับผม
นี่แค่นั้นละ
24มาอีกก็คักจะวางแน่นอนพ่อเนาะ
บางทีมาจะวางเนี่ยแล้ว
โอ้ เดือนนี้มันมาหลายงวดอันหลายรอบเลยครับพี่น้องตั้งแต่ก่อนหน้านั้นอีก
มัน
42 24
เลขตัวนี้มันต้องหลุดเด้024นี่ก็ได้
ครับ
เอาจำมาใส่ของหลุดเตี้ยเนาะ
เมียนอยู่ครับผม
ก็มันหลุดตั้งงวด93ยังวะ
ครับ
เลขตัวนี้มันหลุดเตี้ยนั่นเอง
25
30นี่มันหลุดจะมันหลุดจากสูตรเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่กัน ให้จับสามตัวเลย
จับวินได้ได้ครับพี่น้อง
จับยึดเด็ดเลย ที่จับสามตัว
ครับผม
ตัวกันเบิ้ลแล้ว22
กันเบิ้ล22
กันเบิ้ล22กันเบิ้ล22 11
ครับผม
จับสามตัว 225
3 ตัว 225
251
251
227
227
229
229เป็นเลขเบิ้ล
เนี่ยเบิ้ล
เสียงคอกแคกคอกแคกนะวะ สัญญาณ
เป็นอย่าง ได้หลายบ่ได้หวยไทยอะ
ตุบพอดีเลยพ่อ ครับลุบอยู่หน่อยนึง
โอ้ยเนาะ
ครับมันได้บ่เต็มครับ
โอ้
เสียดายอยู่แต่เครื่องกับบ่เป็นคนแบบเล่นหลายครับผม
ตอนนี้ผมโอ้ยเห็นอยู่เก้าเจ็ดเก้าหนึ่งมันยังว่าอะไรของมันบ่มักซื้อไปของใหญ่ปานใดเลยเลยบ่สนใจนะเลยบ่ซื้อเลย
เล่นแต่ลาวพ่อ
เออ เอามันตะลาวนี่มันยังแก่เร็ว
เอา ลองเบิ่งครับพี่น้อง
เออ
ครับ
เน้นสองละ
เน้นสองเด้อครับพี่น้องเน้นสอง
วิ่งรูดสองละ
ครับ เอาสิรบกวนเวลาพักผ่อนพอสำนีเด้อครับพ่อ
ครับ
อันหยุดมื้อใดพ่อหยุด
พื้นหยุดอยู่พื้นน่ะ
อ๋อมื้ออื่นหยุดครับผม
เลขเด่นบอกคนน่ะ024นั่นละ
024ครับผมสูตรนี้ยังเดินดี
นี่เห็นละ
ครับ เอาขอบพระคุณพอเด้อครับผม
ครับ
สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม ครับอัดสัญญาณอาจจะมีเสียงแขกจังหน่อยได้ครับขอโทษขออภัยพี่น้องซี่ครับผม ครับ ลาวพ่อแสวง เด่นเดินดีไม่พลาดครับผม สูตรหนึ่งได้024สูตรสองได้579แล้วก็สูตรสามได้012ครับ ตอนนี้ชนสองครับพี่น้องเนาะชนสอง ครับศูนย์พอกับว่าเขาอยากให้ความสำคัญปานใดครับผม เด่นที่สองเด้อครับพี่น้อง จับคู่25 27 29ครับผม จับคู่สูตรหนึ่งกับสูตรสองครับผม กันเบิ้ล2211ครับพี่น้อง แล้วก็เลขสามตัวมี225 251 227 229ครับพี่น้อง จะหน้าเบิ้งเป็นแนวทางเสียงโศกเสียงดวงเบิ้งครับผมลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งวันที่5 ธันวาคมเด้อครับผม เอาถ่ายคลิปนี้ เชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีครับถูกหวยและเงินไปน้ำกัน แนวทางลาวพัฒนาครับผม ครับ คลิปหน้ามาพบกันอีกครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะมานำเสนอแนวทางตัวเลขเด็ดตัวเลขดัง สู่พี่น้องซี่ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ